วาสนาสิมาได้บาดดิ
น้ำเพิงนะคะน้ำเพิงค่ะ
ฮะ
<laughs> โอ้ยจะไม่ยังเป็นหยังเนาะพี่น้อง
ไม่หยังเลยเนี่ย
ขายน้ำเพิงขายน้ำเพิงค่ะ
เฮ้ย เขาประกาศให้วาสนาออกมา
ฮะ
เขาให้วาสนาออกมา
กระซ้างเนี่ยคอยสิมาขายน้ำเพิงเลี้ยงผัวยังวะ
เอาเจ้าว่าเป็นวาสนาตีเลย
บ่แล้ว
มาขายน้ำผึ้ง
จ้า
น้ำผึ้งนี่ขวดเท่าไหร่
ขวดละ120
ขวดละ 120ของแท้บ่ล่ะ
จ้า แท้แน่นอน
เพิ่งเดือนหาเลย
แม่น
120ขวดหนึ่ง
จ้า
ถ้า2ขวดนี่ก็ต้อง240
จ้า
อันต่อได้บ่
ต่อซ้ำไหน
ต่อนี่2ขวด150
โอ้ยอย่าต่อเถอะอีพอเอ้ยน้ำตาลมันแพงอยู่
เนี่ยน้ำตาลน้ำแพ้จะได้คือว่าของแท้ ว้าว
เอาแท้ผสมเนาะโอ้ย
อันว่าหันฮอดฉากไหนเกาะ อันเป็นตาพี่น้องเพิ่นซื้อบ่ ห้องเพลงให้พี่น้องเขาฟังเป็นหยัง
มันมาขายน้ำเพิงมาซื้อน้ำเพิง
อันเพิ่นให้กูได้ละอีเอ็นี่ก็ได้สลอสลออันพี่น้องเพิ่นขอเพลงมาแล้วพ่อใหญ่สลี
ตกลงกันก่อนอย่าเฝ้าเรื่องเพลง
ใส่เกาะ
ตกลงกันเรื่องเงิน20 บาทนี่ก่อน
เอาตกลงแล้วของผม
น้ำเพิงล่ะน้ำเพิงได้เอา20 บาทเท่านั้นล่ะ
เอาสั่นจนมาแล้วซะ
จ้าเลี้ยงผัวด้วยพ่อใหญ่
อันมีตะพูส่วนลวด
เลี้ยงผัว
เอามีผัวอยู่สิเจ้า
เอา กกไม่ไงบ่มีผีสาวผู้ดีบ่มีสูตรเท่านี้สิวแต่ เป็นผู้หญิงก็เปรียบเหมือนอาหารอยู่ในตู้ถ้าไม่รีบมีคู่เดี๋ยวจะบูดหมดอายุ
ผู้ใดล่ะผัวเจ้า
ผัวบ่ ผัว
อันว่าพ่อใหญ่สลี
เออ
อันกระทรวงสาธารณสุขเพิ่นเตือนพี่เตือนน้องอยู่เด้อ
เตือนน้องว่าจังไหน
นะครับนี่เพิ่นฝากมาหลังเวที ว่า ผู้ชายเฮาอย่ากินนม อย่ากินนมเกินอายุ อย่ากินนมเสีย
นมแบบไหนนมกินมาอายุเลย
โอ้ย
ฮะ
กินนมอย่ากินนันอย่าเกินอายุ
อย่าเกินอายุ
50 ปีอย่ากิน มันท้องเสีย <laughs> เพิ่นว่า
โอ้ยเว้าแกล้งๆเนี่ยเปียง จะสกินนมซะมันเหี่ยวแล้ว
เออ
ห้าขวามึง
ก็ว่ากล้าว่าเหรอเนาะ
สิล่ะเพิ่นเป็นบ้าเป็นแพ้เพิ่นบ่กล้าเว้า
โอ้ย คันว่าจังสั่นยายแหลมก็บ่มีโอกาสได้ผัวแล้วสั่น
ครับ
มันเหี่ยวบ่แห้งแล้วแม่
อันป้าแหลมครับพ่อใหญ่สลี
ฮะ
ฝากเพลงให้พี่น้องเอาน้ำแน่
โอ้ฝาก
พี่น้องเพิ่นอยากม่วนอยากฟ้อนก็มี
เอาเพลงไหน
ออกมาบางหันคอมากก็มี เนาะบ่ว่าสิเป็นกระเทยประท้วงชุดดำสปายแดง
โอ้
นะ เอาจังสี่ซะ
เอาจังไหน
เอาจังไดบาดเนี่ย
เอากระเทยประท้วงซะก่อนไป
ผู้สิร้องก็ร้องไปได้เพียงทั้งนี้สิกินเขาวได้บัด
กินรถบ่
ก่อนจะเฝ้าร้องไหลาย
ไม่ไหน
อันว่างหันเว้าเลี้ยงวงเวียนชีวิตติ
วงเวียนชีวิต
เออข่อยก็แสดงน้ำมูเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ปฏิว่ายายแหลมบ่ได้แสดงน้ำมูติแสดงอยู่
แสดงเป็นตัวยังอยาปาก
ฮะ
อย่าเว้า อยู่ซื่อๆเพิ่นหูอยู่ดอกว่าแสดงกันแสดงเป็นตัวยังอย่าปาก
เนี่ย
อยู่ซื่อๆคือแขวทั้งเทิงเนี่ย
บัดนี้ล่ะสิบ่ซื้อย้อนยายแหลมแสดงน้ำนี่ล่ะเอ้ากระเทยประท้วงจวด
บาด คันว่ามียายแหลมมันบ่ได้ขายแล้ว
จวดเลยจวดจวดจวด
เสียใจเด้อ
ขอเสียงกระเทยหน่อยค่ะ ฉันภูมิใจ พอใจที่เป็นกระเทยไผสบเยอะเย้ยกระสร้างทำไมกระสร้างทำไมปากหล่อนกระแสงอย่างสวยแบบอดทน บอกเคยสนคำคนนินทาบ่สนแล้วนะคะ ไผสิเบาเงือไผสิว่าก็สร้างดอกค่ะจะบ่สนใจ เป็นกระเทยแล้วมาผิดมองใดเป็นกระเทยแล้วมาผิดมองใดไผรับบ่ได้ก็ตายโลดเด้อสู่ โลกนี้ต้องอาจสีสันถ้าบ่มีหมู่ฉันแล้วก็ลองมึงดู บ้านใดบ่มีกระเทยถือว่าเฉยเฉยบ่ทันหมู่เดี๋ยวนี้ให้บอกแม่เปรียบเป็นละเพื่อนสาวฉันนั่นละแตกอยู่ ดนตรีหมอแล้วมาดูขนาดผู้สติก็ยังเป็นกระเทยมันบ่กับแม่จืนค่ะ
แม่ละลูกแม่ละแม่ละ
เป็นกระเทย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 ไผสบเยอะเย้ยกระสร้างทำไมกระสร้างทำไมมั่นใจมองได้มวนเฮาก็พากันไป สร้างความสดใสมันผิดไปอยู่บ่ค่ะ และนี่ก็ยอมรับแล้วด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ก็ออกหน้าออกตา ฉันเองก็ภูมิใจตัวฉันและผู้ใดคิดกันก็สร้างเขาเท่านั้นลูกผัวพ่อได้ก็เอาย่ำเมาก็เมามวนกันเงียบไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี่โฟนนาเวทีกับมูสันนี่แหละค่ะซื้อเหล้าขาวเลี้ยงกูเบาย่ำเมาลำยาก็ออกคาลีลาชีวิตจิตใจก็ไทยมันไปเลยเราบ่มีปัญหาถ้าสิให้ฉันเป็นผู้ชายฉันก็ยอมตายและยอมตายดีกว่าถ้าสิเอาฉันต้องเอาผัวเอาผัวผัวเอาผัวกันยังนะแม่นบักค่ะแม่จืน
เป็นความจริงเลยลูกเอ้ยเอาผัวนะลูกเนาะ
ค่ะ
เอาบักของยังไงได้ลูกเด้อ
ตั้งแซง เดี๋ยวนี้เขายอมรับแล้วด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ก็ออกหน้าออกตาฉันเองก็ภูมิใจตัวฉันและผู้ใดกีดกันก็สร้างเขาเถอะนะ ลูกว่าพ่อได้ก็เอาย่ำโมก็มาหัวมวนกันไงฮะไปเที่ยวบ้านนั้นบ้านนี้โฟนาวิธีกับโมสันนี่แหละค่ะซื้อเหล่าข่าวเลี้ยงกูเบาย่ำโมลำยาวก็ออกคาลีลาชีวิตจิตใจกระเทยมวนไปเลยเราบ่มีปัญหา เขาสิให้ฉันเป็นผู้ชายสะก็ยอมแต่ละยอมแต่ดีกว่า เขาสิเอาฉันต้องเอาผัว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 กันยังนะมันว่าค่ะแม่ค่ะ ฉันภูมิใจพอใจที่เป็นกระเทยไปสบอจอเจยก็สร้างเธอไว้ก็สร้างเธอไว้ปากก่อน เรือแสงอย่างสวยแบบอดทน สั่งสร้างคนสั่งคนดูถูกกระเทยสั่งสร้างคนสั่งคนดูถูกกระเทย ขอเสียกระเทยได้ค่ะ ว้าย ปากจกย้อย อันพ่อใหญ่เสรีค่ะ
ค่ะ
แม่ป้าแหลมค่ะ กระปุกลูกค่ะ จื่นค่ะ อันอีหามันเฮ็ดหยังเนี่ย อันแฟนเพลงมันก็สงสัยว่าปล่อยฝ่ายเป็นกระเทยอีหลีบอม
ข้อยก็สนใจอยู่
ขนาดเอาเงินมาให้ก็ยังถามว่าเป็นกระเทยบอ คันถ้าว่าปล่อยฝ่ายเป็นผู้ชายเป็นอย่างคือนั่นเอาเมียแท้
ข้อยก็สงสัยอยู่เจ้าไปหยังจังบ่เอาเมีย
ที่จริงผมก็เป็นผู้ชายนะครับ สาเหตุที่บอกเมียก็เพราะว่าแบบ
ย้อนหยังย้อนหยัง
แบบว่า
แบบว่า
ห้องหน้าตาดีนะผู้สาวหลายนะ
อ๋ออ๋อ
คันเอาผู้หนึงผู้หนึงก็สิเครียดจังซี่นะผิดกันบ่เศร้าก็เลยบ่เอานะแล้วก็บ่อยากเสียเวลา และอยากให้มีเวลาให้กับแฟนเพลงสี่ตัว
คันสิเอาเมียก็เป็นห่วงแฟนเพลงอยู่
แม่น
ย่านแฟนเพลงบ่อนเสียใจว่านแฟนเพลงคุมเสียใจเลยบ่เอา
ก็คือจักอีจื้นนี่แหละค่ะบ่เอาเมียค่ะอีจื้นเป็นกระเทยเต็มโตแล้วค่ะแต่ว่าหาไม่ลูกเขา
เออ
มึงบ่บอกเพิ่นเพิ่นก็ฮู้หรอกอีเจิน
เออ
ซอยซอย
ซอยหยังบาดเนี่ย
นกแต่แต่บินความป้าไหว บ่อยากได้ดอกผัวซื้อปล่อยไฟสังมันของน้อย
เฉยเฉย
ฉากต่อไปพี่น้อง เป็นฉากที่สำคัญ
เออ
ฉากที่อุดมศักดิ์หรืออีดาวก็คือผม
เออเออ
ปล่อยไฟนะครับ
เพิ่นเรียนจบเด้ได้เป็นทนายซะเด้
นะครับ
เพิ่นมักสาวซะเด้
อันปอยไฟซึ่งที่เป็นศิลปินในเสียงอีสานที่ค่อนข้างจะโอเคนะ
เฮ้ย
<laughs> สั่ง ฉากนี้อยู่ทงหน้า จีบกันกับบัวตอง
บ่
เบิ่งเด้อพี่น้องบ่คือหมอลำเล่ละครนะครับ
อยู่ทงหน้าตีเดี๋ยวนี้
ขอ background นะครับดนตรี
อยู่ทงหน้าตีเดี๋ยวนี้
ทงหน้า
สะพอมีแต่ต่อเฟี้ยงเหลียงอุ้ยอาย
มันบ่แมนต่อเฟียง
ไม่หยังอ่ะ
งานฉลองครบรอบ
โอ้โอ้ว่าเป็นต่อเฟี้ยง
ศิริราช
ตี
60 ปีในหลวงของเฮาตัว
อันอี อีจืดมานำบ่เนี่ยอยู่ทงเนี่ย
เอ้าเป็นบัวตองดิ
ให้เขาเป็นบัวตองก้อนบ่
เออ
เอาคือบ่ให้อีบัวตองแท้มาเล่นรถ
เอาคอยว่าแม่เจ้าเป็นบัวตองบ่แม่นติ
สิให้เป็นบัวตอง
บ่แม่น
บอกว่ากะที่แรกก็ว่าสิเป็นบัวตองอีบัวตองมันแต่งตัวแล้วล่ะ
โอ้บัวตองแท้ก็มี ครับพี่น้องนะครับเบิ่งลีลาสำหรับชื่นละกฝ่ายนะครับเล่นละครบ่คือหมอลำนะพี่น้องนะฮะ
ใช่
<laughs> เอาถือให้กูแน่อีอันนี้ <coughs> เอาแบกเก่าเอาบัวตองมานะครับ ฉากนี้พระเอกนั่งรอบัวตองอยู่ที่ข้างกันแท้เอาอันนี้เราเป็นกันแท้มันบ่มีนักเล่นโอ้ยเอามาซอยกูทำไอ้อีอันนี้เม
ภาษาไทยว่าคันแทงุ้ยเด้นี่
โอ้ยกระแทโง่ยบ่มีดอกกระแทโง่ยอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับบัวตองนะครับ
ให้
ในเรื่องวงเวียนชีวิตอาเชิญครับนะครับนำแสดงโดยไหมพรมอุดมพรนะครับ นี่สาวบัวตอง
มาหอดทงหน้า
บัวตองอยู่หันละ
เออ
นั่ง
บัวตองมาเฮ็ดหยังอยู่ทงหน้า
เอาเขาก็มาจีบกันเขามาเลี้ยงควาย
เรียกหยังก่อ
เขามาเลี้ยงควายอายุกรุงเทพก็จะคืออะไร
จากแล้วมานั่งอยู่ผู้เดียวมาเลี้ยงควายเลยเฮากับมาแต่ในบ้านเด้บัด
เออมาแต่ในบ้าน
ยังละทงได้บัด
เอาดนตรีคลาสสิกให้หน่อยครับ นิดหน่อยนิดหน่อย
อันเป็นหยังคือแดดฮ้อนแต่อยู่ทงเนี่ย
โอ้ย
หาก็ไม่สิห่มอันว่าได้เศร้า
อันยาเล่นคือหมอลำหลายเล่นละคร
บ่ไทยบ่
เออละคร
บ่ไทยบ่
เว่าอีสานนี่ล่ะ
โอติ
เฮ้ยเจิ้น
อะไรหรอ
เฮาบ่เคยเล่นเฮาบ่เคยจีบสาวเที่ยวอะเฮ้ย
โอ้ไม่ยากไม่ยาก
โอ้กูก็คือหมอลำอยู่ว่ะ อันเฮาบ่เคยจีบสาวมา
โอ้ยมึงสั่งไปย่านแท้ผู้สาวบ่แม่นแม่มึงสิย่านให้หยัง
บ่ตอง
ฮะ
บ่ตอง
บ่ต้องพูดบ่ต้องพูดอ่ะ
นั่นแหละบ่ตอง
เออนั่นล่ะ
อาชีพนั่น
เออเออเข้าไปที่ไหนเข้าไปก่อน
อีอันนี้มึงให้กูจีบอยู่ติ
จีบโลด
กูก็เป็นกับกูโอ้ยกูรับบ่ได้อ่ะ
โอ้ยอีนี่แหม่
ผีมันกินสนีบ่ลงนะ
มึงกระทีมกระเทยไว้ติล่ะทีมกระเทยไว้นี่แล้วมึงเป็นผู้ชายย่างไปหาเขา
ให้กูทิมแล้วบ่
ทีมไว้นี่กูสิรับผิดชอบเอง
เอาทิมก็ทิม
บัดยางก็คือกระเทยคือเขา
บ่ต้องครับ บ่ต้อง
อันอีภาคยำมันน่ะเห็นเขาก็บ่ตื่นเด้
เอาแบบใดอะนี่
ก็ตื่นกันนะติล่ะถามเขาติล่ะ
อาจารย์อันนี้ก็บ่ตื่นบ่ท่วง
มาไม่บักภาคยำมึง
บ่ต้องครับ
บักภาคอาอันนี่มันนี่ บักภาคอุดม
ไม่หยังอีกมันบ่ผ่านปีโยนี่
อีน่ะมันเล่นบ่คือ
ฮะ
อีน่ะมันเล่นบ่คือมึงอย่าบอก
สิ เฮ็ดจังไดสั่น
กูสิ
สมมุติให้น้องเบิ่งตัว
เอาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่
โอ้ย มึงเล่นมาจักปีแล้วนี่
บ่ต้องครับ กูว่าแม่นลื่นกูว่าแม่นลิงตื่นไหมโอ้ย
มาแล้วตินี่
บ่ต้องครับ บ่ต้อง
อันเจ้าซื้อมาจากไหนก่อนเหรอ
อุดมศักดิ์โอ้ย
อุดมเด้อ
บ่ต้อง อันโทษเถอะครับ โทษเถอะครับมีแฟนหรือไปครับ
โอ้ยจักสิว่าจังใด
โอ้ยอันนี้แหงบ่คือ
แม่
เอาเขามาพุ่น
อีหลามาเล่นมึงดูคือบ่
บ่ต้องครับ มีแฟนแล้วไปครับ บ่ต้อง
อีหยังเดี๋ยวนี้
<laughs> อันไอายมาจากกรุงเทพมื้ออื่นไอายก็สิไปเมื่ออัน กรุงเทพแล้วดิ
เฮ็ดงานอยู่ไสอุดม
เอาปลาปลามา
เฮ็ดงานอยู่ไสอยู่กรุงเทพ
เอาปลาปลามาจากกรุงเทพ
เออนั่นล่ะอุดมเฮ็ดงานกรุงเทพเฮ็ดงานหยัง
ฮะ
เฮ็ดงานหยัง
โอ้ยตอนนี้กำลังเรียนอยู่
โอ้ติ
นิติศาสตร์
โอ้โห
เกี่ยวกับกฎหมาย
นิติศาสตร์นี่หวานคือกายศาสตร์บ่
มันบ่คือกันหามึง
คืออยากนะ
บ่ต้อง
อีหยัง
<laughs> อัน ถามเนี่ยครับ
ถามหยัง
อันบ่ต้องนี่บ่มีความรู้สึกนึกคิดอีหยังแล้วบอกกับอ้ายหมายถึงมีกระจิตกระใจน้ำอ้ายในจักหน่อยบ่สนใจอ้ายบ่นะ
คันอายบ่เป็นกระเทยน่ะบัวตองสิคืดนำอยู่
เอ้า อ้ายบ่ได้ปิ่นนี่ล่ะกระเทยอ่ะ ก็เบิ่งมาดเนี่ยอ่ะเบ้ยเบิ่งมาดอ้ายมึงดูดิ
แน่ใจตัวว่าเจ้าของบ่เป็น
แน่ใจแล้วเว้ย
เอ้าอายเสบัวตองเสื้อใจอายได้จังใด
ฮะ
อายเสบัวตองเสื้อใจอายได้จังใด
เอาก็เบิ่งสายตาอ้ายติล่ะ อ้ายฮักบ่ตอบ บัดนี้อ้ายสิฮู้ได้จังใดว่าบ่ต้อง สนใจอ้าย อย่างหน่อยๆจีบสาวมันก็ต้องมีจูบมัดจำแม่นบ่ล่ะ
มันสิจูบกันติ
กูสิจูบกูสิละ
คนหลายๆมึงสิกล้าจูบให้เพิ่นเบิ่งอยู่ติ
กูแฮงมัก
จูบมันบ่คือVCDเด้อ
จูบแล้วสิยากหยัง
อย่า
บ่ต้อง
หนีเนี่ยไอ้อุดม
เบิ่งตาอ้าย
<laughs> อยากอายเพิ่นเนี่ยเป็นหยังอยากอายไอ้เจือนเนี่ย
แม่นแม่นแม่นอยากอายกูเนี่ย
สิกาย สมมุติว่ามันบ่อยู่ เออมันบ่อยู่นี่ มึงเป็นนั่งลงสมมุติว่ามึงเป็นตอ นั่งซื่อๆอย่าปากอย่าเว้าเป็นตอ
ให้เป็น ต่อไฟใหม่หรือต่อตัดแล้วไม่
ต่อไฟไหมอยู่ซื่อๆบ่ต้อง ให้พี่น้องเป็นพยานเกี่ยวกับความรักของเขาสองคน บ่ต้องครับ ต่อไปนี้อ้ายสิเศร้าเป็นกระเทย อ้ายฮักบ่ต้อง
อ้ายเว้าอีหลีบ่
เกิดมาเฮ้ยหยัง
มึงเห็นต่อมีตาบ่
อันกูสิตีตาต่ออยู่
เขาถาก
ซื่อๆ
เขาถากออกบ่เบิดนะ
บ่ต้อง อันนี้ก็เฮ็ดมันคือแน่หนังนั่นน่ะ สดตา โอ้ย สาวศรีสะเกษเฮ็ดบ่คือเนาะ เอาเบิ่งตา บ่ต้องครับ หอมแก้มจักหน่อยได้บ่ อันดนตรีก็เศร้าเศร้า กูว่าแม่นงานศพ คลาสสิกกันแม่ โอ้ย
ต่อเลยสิให้นำดอก
บ่ต้อง หอมแก้มจักหน่อยได้บ่
เอามาสิหอมง่ายแท้เดี๋ยวนี้
อันกูว่าจังซี่ซะ ให้ต่อเว้านำนะ กูว่ามันใกล้สิค่ำแล้ว เอาควายไปล้างซะปะ
ธรรมดาการจีบสาวต้องมีเพลงประกอบฉาก
ติ
อาทิเช่น สองคนบนเถียงนา
โอ้
ครับ อยู่ในฉากนั่นพี่น้อง ติ นะครับ หน้าเวทีอาจจะบ่คือ จะได้ก็คือหมอลำอยู่ดี มันอยู่เทิงเวทีพี่น้องนะครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่ง สองคนบนเถียงนาพี่น้องได้ฟ้อนนำแน่ เออ อ้ายข่อย
สูกะเว้ากันอยู่เทิงเถียงนาเด้อ
เออ
กูสิเอาควายไปล้างก่อน
เอาไปล้าง
จะไปล้างอยู่หนองพุ้นละ
เอาควายไปเคียน
เออ ล้างให้มันหลอนเด้อไอ้จื้น
ฮะ
ล้างให้มันหลอนเด้อ
บ่มีปัญหาดอกประเภทล้างควายนี่วะ
แค่อ้ายบ่ได้ยินเสียงแคน ลาสายลมโยน ตูนพ้นตึง ฮอยบ้านนังตาตึง คิดถึงเจ้าผู้สาวสาว
ผู้ใดตัดสินคือบ่มีธงเนี่ยวะ
คุยสองคนบนเถียงนา โลดสายตาทั้งหมู่บ้าน ในปีนั้นได้พักเศร้า
ไปไหนละน้องเฟิร์น
คำว่าข้อยมักเจ้า บ่ค่อยๆ แต่ฟังหวาน เขาในนาเป็นพยาน เว้ากองกัน จนแลงคอย กูหอมแก้ม
กูบ่เห็นกันแล้วกัน
เถียงนาน้อยสายลมวอยหอยความหลัง ปลูกอยู่ข้างพวกน้องปลูกกกระโดน อ้ายกับน้อง บางกอง ไปปุ่นคือสองคนบนเถียงนา สัญญา คนเริ่มซาปลาเริ่มก่อน สายลมอ่อนลอยแจ้งข่าวหนาวจะมา ข่าวทองเตรียมออกรวงตามเวลา อ้ายสบตากุมมือน้องมอง ป่านี้นามาสั่งน้องตากระดังตามยามบ่าย ป่านี้นามาสั่งน้องตากระดังตามยามบ่าย ป่าลงเพยลืมหญ้าลงโกกกระดังโกกออกมา เดี๋ยวมึงฟ้าชิปาเลียนกาย เป็นคือไม้ว่าฝนสิเศร้า เลย เสียงนกแซวโพระดกนกแจ้นแวน ร้องสั่งแฟนจากแนวป่ามาไกลไกล อ้ายถามน้องสิ้นคนแล้วสิไปไส เจ้าตอบอ้ายว่าคงไปเหมือนผ่านมา คือทิ้งนาไปรับจ้างที่บางกอก อ้ายก็บอกก็คือกันนั่นแหละนะ ก่อนกลับเฮือนอ้ายฝากฮอยไหลจูบลา เจ้าตอบว่าแต่ไม่ลบซอบแก้มจริง จริงคือเว้าจากนั้นสองเฮาในนี้ไกลจากทง จริงคือเว้าจากนั้นสองเฮาในนี้ไกลจากทง จุดประสงค์ในเงินตาบาทงานนั้นก็ว่านำ แนวเว้าย้ำว่าสิไว้มา ไว้เถียงนาบ่ติดสัญญาไว้ ก็เลยได้เพียงฝันและลองงานจงให้จงน้องให้จำต้องอยู่ทน ถึงยามฝนสั่งป่าน้ำตา ย่านน้องลืมคำเว้าเฮาสัญญา ฝากลมโยนถามใจคนบนเถียงนา คอยจูบลา มีใครลบจบหรือยัง ความหวังในใจของอ้าย ความหวังในใจของอ้าย มักยามใดสิกลับทุ่งนาเก่า เธอนั้นกันเป็นอังเคียงข้างเจ้า อ้อยว่าโอ้ดังพันมา อยู่เถียงนาเมื่อฟักไปมน คุยสอบคนลาทบทวนอดีต อ้ายเบิดสิทธิ์ละบ่น้อง อ้ายเบิดสิทธิ์ละบ่น้อง
จะมาคุยกันอยู่นี่ พูดอะ ไปหม่องใหม่
ไปเล่นบั้งไฟ
สิเบิ่งต้นทางให้
แน่